สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <coughs> มาเจอกันวันหยุดนะครับผมสวัสดีครับ เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายได้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมเข้ามา10ท่านแล้วนะฮะ กดไลค์ให้นะชูด้วยนะครับกดไลค์ สวัสดีฮะยุทธฟังทนสวัสดีนะครับกดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องต้นข้าวสุปรียา เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เหมือนเดิม ที่น้าชูพูดอย่างนี้หมายถึงอะไรก็เหมือน ตอนที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับดังขึ้นมาใหม่ๆก็อย่างนี้ครับผม กว่าจะสงบ น้องอิ๋งกว่าจะสงบก็ผ่านไป เข้าปีที่3นะน้องต้นข้าวก็ปีแรกเลยนะตอนนี้ก็ มีดราม่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับเดี๋ยวเราก็จะคุยกัน กดไลค์กดแชร์ให้นะชูด้วยนะครับ คนจะได้เข้ามาเยอะๆ <coughs> ตอนนี้8ท่านแล้วนะครับผม พี่ยุทธอยู่ไหนพี่ยุทธหนาวหรือยังครับพี่ อยู่ที่ไหนหนาวหรือยังพี่ อากาศหนาวไหมที่พี่อยู่ อากาศหนาวไหมฮะพี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่อยุธยาหรืออยู่ที่ไหนครับ พิมพ์โต้ตอบได้นะฮะพิมพ์สอบถามได้พิมพ์โต้ตอบได้นะครับเดี๋ยวผมจะรอไว้สักครู่ตอนนี้อยู่เหนือครับโอ้ อยู่จังหวัดอะไรครับพี่ อยู่จังหวัดอะไร ตอนนี้อยู่เหนือครับ ท่านอื่นๆนะครับท่านอื่นๆที่เข้ามาแล้วพิมพ์ได้นะครับพิมพ์สอบถามทักทายน้าชูได้ นะเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่อง เชียงใหม่ครับโอ้ขอบคุณฮะ ไกลเลยเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันเรื่องน้องต้นข้าวนะครับผม เอาเรื่องน้องต้นข้าวก่อนเพราะว่ากำลังเป็นกระแสกำลังเป็นข่าวที่ดังมากตอนนี้ กดแชร์ให้น้าชูด้วยนะครับแชร์ไปยัง Facebook ก็ได้ มาทำงานครับเป็นเดือนแล้วฮะโอ้ครับผม ทุกท่านกดแชร์ไปที่ Facebook ของท่านด้วยก็ได้นะครับ กดแชร์ ที่มันมีเครื่องหมายแบบ เป็นลูกศรอย่างเงี้ย กดแชร์ไปยัง Facebook ด้วยก็ได้ครับ ใครช่วยกดแชร์พี่ยุทธช่วยกดแชร์ไปที่เฟซผมได้ไหม โกมลสวัสดีนะครับ โกมลกับพี่ยุทธช่วยกดแชร์ไปที่เฟซผมได้ไหมน้าชูชาแนล เฟซผมก็ตรงกับ Facebook ผมก็ตรง กับ <coughs> ช่อง YouTube นี่แหละ แชร์ไปได้ไหมครับ มากับผู้จัดการที่บริษัท กดได้นะฮะโอเคพี่ยุทธกดไปให้หน่อยครับ หรือพี่โกมลก็ได้นะครับโกมลก็ได้กดไปที่ Facebook ผมหน่อยฮะกดไปที่ Facebook ผมนะครับ หรือไปที่ Facebook ของทุกท่านด้วยก็ได้เป็นกลุ่ม นะกดไปที่กลุ่มของท่านด้วยก็ได้นะฮะ จะได้มีคนเข้ามาฟังเยอะๆนะครับพร้อมๆกัน ผมก็ลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา จะได้กดแชร์ไปที่กลุ่มนะพอดีเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาไลฟ์สด <coughs> อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าอาการน้ำท่วมปอดก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ผ่านไป5 นาทีแล้วเราจะเริ่มกันหรือยังครับให้ผมเริ่มหรือยัง ผมจะคุยเรื่องน้องต้นข้าวสุปรียา จะให้ผมเริ่มหรือยังครับ เอาแค่นี้ก็แค่นี้เนาะ วันนี้ต้องคุยเรื่องน้องต้นข้าวครับเพราะเป็นกระแส ตอบรับกับน้าชูด้วยสิครับพิมพ์มาตอบรับกับน้าชูด้วยครับผม ทุกท่านเพื่อเป็นการเช็คว่าทุกท่านได้ยินเสียงที่น้าชูพูดนะครับอย่างชัดเจนช่วยกดหัวใจสิครับกดหัวใจ3ดวงครับ ทุกท่านฮะ กดเลยครับผม ขอความกรุณานะครับกดหัวใจ3ดวงเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ สวัสดีแก้วอารามนะฮะสวัสดีครับกด <coughs> ถูกต้องครับกดหัวใจ3ดวงบ่าวเอ็มสวัสดีครับผมกดเลยครับผมลองกดเลย กดเลยครับ อีกหลายท่านครับอีกหลายท่านอันนี้กดมา2ท่าน ที่เหลือกดได้ไหมครับ โกมล ผม ก็ผ่าตัด ปอดมาครับผมนั่นโอ้โหผ่าตัดปอดด้วย ส่งหัวใจก่อนครับ1 2 3 4ละ4ท่านแล้วฮะลองกดนี่ฮะกดหัวใจแบบพี่แบบบ่าวเอ็มแบบ โกมลอย่างเงี้ยครับผม ที่อยู่ในห้องตอนนี้29ท่านนะลองกดสิครับ ลองกดสิฮะกดได้ไหม ครูไม้หัวใจออนไลน์ครูไม้หัวใจออนไลน์ขอบคุณครับสวัสดีครับ กดเลยครับผม กดเลยฮะ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะว่าเสียงจะชัดเจนหรือเปล่า นะครับ มาเริ่มก็ได้ผมน้าชูจะพูดไปเรื่อยๆเนาะเอาประมาณนี้ก็ได้แล้วเผื่อคน เข้ามาฟังนะครับ น้าชูจั่วหัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องต้นข้าว น้องพอดีน้องต้นข้าวไปแสดงที่จังหวัดชลบุรีน้าชูไม่ทราบหรอกว่าไปที่ไหน นะครับแต่ว่า น้องเขาไปพูดบนเวที <coughs> น้องเขาไปพูดบนเวทีว่า ทำไม เขาไม่รักหนูเหมือนหนูรักเขาเลย หนูอายุแค่13 ปีเองหนู ต้องไปเรียนหนังสือด้วยต้องมาร้องเพลงด้วยอะไรด้วยเนี่ย เด็กตัวแค่นี้มีความคิดนะ แล้วก็ตอนนี้ ดูแลครอบครัวทั้งคุณย่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ ทั้ง พ่อเลี้ยง แม่เลี้ยงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็บรรดาครูอาจารย์คนใกล้ชิด ซุปเปอร์สตาร์ มักจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เริ่มเลยครับ ซุปเปอร์สตาร์จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนี้ย้อนกลับไปที่น้องอุ๋งอิง ทุกท่านจำได้ไหมฮะน้องอุ๋งอิงมาใหม่ๆก็อย่างนี้ครับ แล้วชีวิตเขาคล้ายกันนะ น้องอิงก็อยู่ก็ ไม่ย้อนกลับไปนะแต่ว่า น้องอิงก็ผ่านมาชีวิตครอบครัวก็คล้ายๆน้องต้นข้าวนี่แหละ แปลกนะสองคนนี้มาคล้ายๆกัน แล้วก็พอมา น้องอิงก็มาขึ้นเวทีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนน้องต้นข้าวเนี่ยมาจากการประกวดร้องเพลง ดวลเพลงชิงทุนแชมป์68สมัย มีชีวิตที่คล้ายๆกันครับ พอเริ่มโด่งดังขึ้นมามันจะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์นี่เยอะมาก อีตอนไม่ดังไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมา แต่พอตอนดังปั๊บโอ้โหโผล่มาเลยนะครับ โผล่เข้ามาเยอะแยะมากมายคนคือพูดง่ายๆคนจะเข้ามาเอาแสงกับน้องเยอะมาก เหมือนกันคล้ายๆกันคล้ายๆกับน้องอิงเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็น่าเห็นใจแต่ว่า ส่วนน้องอุ้งอิงนั้นน่ะเขาอยู่ <coughs> กับคุณแม่แล้วก็อยู่กับผู้จัดการวงอันนั้นเขาก็ดูแลกันไปอะไรไปอันนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ส่วนน้องต้นข้าวเนี่ยน้องยังต้องเรียนหนังสือเพราะว่า เพิ่งขึ้นม.1 น้องอิงเนี่ยจบม.3 แล้วอันนั้นเรียนจบแล้วไม่มีปัญหา ส่วนน้องต้นข้าวเนี่ยเพิ่งขึ้นม.1 ครับม.1 อายุเท่าไหร่กัน12 12 13 ปีใช่ไหม ประมาณ13 ปี อายุ13 ปี ร้องเพลงหารายได้ ดูแลครอบครัว ชีวิตคล้ายกันแต่องค์หญิงเขาวิ่งหาโอกาสและขอโอกาสทุกครั้งที่ มีและไม่ทิ้งโอกาส คือน้าชูกำลังเปรียบเทียบว่าจุดเริ่มต้นมาคล้ายๆกัน นะครับคล้ายๆกันว่าพอโด่งดังขึ้นมาเนี่ยเริ่มที่จะ มีปัญหา คำว่ามีปัญหาก็หมายความว่ามันจะ มีคนที่เข้ามา มารุมมาตุ้มเข้ามาแสดงความรักเข้ามาแบบ มาทุกทิศทุกทางอ่ะ อุ๋งอิงก็ไม่เบานะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นก็แฟนคลับ FC นี่โอ้โหหลายแสนคนนะ หลายแสนคนนะอุ๋งอิงก็มาแบบนั้นเหมือนกันประเภทเดียวกันนะ ไลฟ์สดทีหนึ่งคนก็เข้ามาดู 20,000 30,000 คนนะสมัยก่อนน้องอิงนะ ต้นข้าวก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ ต้นข้าวไปทำการแสดงที่ไหนอ่ะช่อง YouTube ของน้องต้นข้าวอ่ะ มีคนเข้ามาชมนะครับหมื่นขึ้นนะ หมื่นขึ้น 20,000 บางทีครับ มันเป็นกระแสไง มันเป็นกระแสแล้วดังแล้วคนก็อยากดู แล้วก็ ด้วยความที่น้องเป็นเด็กเด็กอายุ13 ปีม.1 แล้วนำเพลงเก่าๆมาร้องซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ รุ่นน้าชูนี่แหละรุ่น60 70รุ่น40 50อย่างเงี้ยซึ่งเป็นรุ่นที่เคยฟังเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างเงี้ยนะครับเคยฟังมายุคนั้นนะ เขาก็เลยตามมาฟังแล้วดันน้องต้นข้าวเนี่ยร้องเพราะซะด้วย มาสไตล์ลูกทุ่งร้องเพราะมาก น้องต้นข้าวนะถ้าเทียบอายุเท่าๆกันกับน้าชูตอนเป็นเด็กนะ น้องต้นข้าวเก่งกว่าครับ เก่งกว่า นะเพราะว่าอะไรน้องร้องเพลงเปิดหมวก ประสบการณ์ ในการร้องเพลงของน้องพอสมควรนะคำว่าประสบการณ์ก็คือว่า เปิดหมวกร้องเพลงเนี่ยแล้วก็ร้องวง backup ของโรงเรียนเนี่ยทำให้น้องเก่ง เก่งตั้งแต่เด็กๆเก่งตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับ พอน้องมาประกวดปั๊บ ก็ พี่ลบเดือนสวัสดีครับผม สาวเมืองกาญ ก็ต้องยอมรับว่าเก่งจริงครับเก่งจริงการร้องของน้องเนี่ยนะครับ ตอนเป็นอะไรนะตอนปีแรกคนเข้าหาอุ๋งอิงทุกรูปแบบ3 ปีผ่านมาโดนทุกรูปแบบแต่น้องไม่เคย เหวี่ยงหรือตำหนิใครครับผม ก็คืออันนั้นแล้วแต่แต่ละคน ก็ใช้เขาเรียกอะไรนะ มีความอดทนอดกลั้นนะครับ ส่วนน้องต้นข้าวน้องยังเด็กอยู่ครับน้องแค่ม.1 เองอะ น้องยังเด็กอยู่ แล้วก็ไปร้องเพลงแต่ละที่นี่ มันเหมือนกับยังไงอะ ผู้จัดการเขาก็หางานให้อะ ผู้จัดการก็หางานให้ แล้วไปทุกที่ไปร้องชลบุรีอย่างเงี้ยบางทีน้องก็ต้องเรียนหนังสือนะจันทร์วันจันทร์อังคารพุธอะไรนะน้องต้องกลับมาเรียนนะจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ค่อยมีศุกร์เสาร์นี่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่วันอาทิตย์น้องก็จะร้องได้แค่ รับได้แค่ไม่เกิน 2-3 ทุ่มประมาณนั้นหรอมั้งเพราะว่าวันจันทร์ต้องเรียนอีก ส่วนวันศุกร์นี่ได้เลยนะครับไปครึ่งวันก็ได้ไม่มีปัญหา นะวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยวิ่งสามที่ก็ได้ วิ่งรอบ3ที่2ที่ก็ได้นะครับผม นั่นแหละแต่ที่น้องอุทานมาบนเวทีน้องพูดบนเวทีนะชูก็ น้าชูก็คงจะคาดเดานะฮะเดาน่าจะมาจากความกดดันของน้องนั่นแหละน้องมีความกดดันไง เพราะว่าเอ้ยทำไม ไม่รักหนูเหมือนหนูรักเขาเลยอะไรเงี้ยแต่น้าชูไม่รู้นะว่าน้องเขาหมายถึงใครอะนะ แต่ก็ได้แต่เดาๆว่า น้องก็ต้องมีความกดดันละนะน้าชูก็เลยยกตัวอย่างไปเหมือนกับน้องหญิงอะตอนนั้น มีความกดดันแล้วมีดราม่าเยอะแล้วตอนนี้ดราม่าก็มากับน้องต้นข้าวนี่ก็เยอะนะ เยอะมากเข้ามาถาโถมเข้ามาเนี่ยดราม่าทั้งนักร้องทั้งอะไรต่ออะไรโอ้โหดราม่าเข้ามาเต็มเลย นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่โด่งดังแล้วมันก็มีทั้งคนที่รัก คนที่ไม่รักคนที่อิจฉา นะก็มีครับ มี เมื่อมันเป็นกระแสเนี่ยไม่ต้องห่วงละนะครับ แต่เรื่องคุณสมบัติอะเราไม่ต้องไปพูดหรอกเรื่องของการร้องเพลงอะร้องเป็นยังไงน้องต้นข้าวไม่ต้อง เก่งกว่าน้าชูอีกอายุเท่าๆกันนี่โอ้โหหาตัวจับยากเก่งมาก ร้องเพลงพุ่มพวงนี่กริบเลยฮะ ร้องเพลงพุ่มพวงนี่เสียงกริบเลย นะครับ เอื้อนดีเรื่องการร้องไม่ต้องไปแนะนำอ่ะ ดีหมดนะเป๊ะเลยครับ อายุเท่าๆกันเนี่ยน้าชูก็สู้ไม่ได้เก่งมากเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์นะครับ แล้วก็ ลักษณะท่าเต้นท่าอะไรเนี่ยเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์เป๊ะเลยถอดแบบกันมาเลย นะแล้วตอนนี้มันมี อะไรนะคะแนนโหวต นักร้องลูกทุ่งหรือเปล่าขวัญใจมหาชนหรือเปล่า ต้นข้าวเพิ่งเข้ามาเพิ่งโดนดราม่า แต่ของอุ๋งอิง เขาโดนมาก่อนต้นข้าวต้องเอาแบบอย่างอุ๋งอิงในการเข้าหา FC และการเข้าหาผู้ใหญ่ ถ้าต้นข้าวผ่านไปได้ก็จะเหมือนหมอลำ บั้งไฟ ครับผม ถูกต้อง แต่ว่าน้องต้นข้าวเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักเนี่ยเยอะนะ เยอะมากนะครับตอนนี้ เขาไลฟ์สดทีไงเวลาน้องต้นข้าวไปทำการแสดงอ่ะ หมื่นขึ้นนะ หมื่นขึ้นบางทีก็20,000นะ เยอะมากครับน้าชูไปดูไลฟ์สดโอ้โห ดูเฉพาะช่องของน้องต้นข้าวช่องเดียวนะ หมื่นกว่าแล้วยังมีช่องอื่นอีกช่อง มานาช่องแมงกะบี้ ช่อง อะไรนะ อะไรของพี่ออสอะวาไรตี้อะไรอะ มีหลายช่องมีหลายช่องช่องของลุงเขาอีกอะไรอีกเยอะ นะชูว่าคนเข้าชมไลฟ์สดน้องต้นข้าวเนี่ย น่าจะรอบๆหนึ่งน่าจะประมาณ 20,000 เราต้องให้กำลังใจ เราก็ต้องให้กำลังใจน้องครับ ไม่มีที่ติหรอกนะครับเราไม่มีที่ติแล้วแต่ว่าเราก็ยกเอาเรื่องของน้องมาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะครับแล้วเราก็ยกตัวอย่างว่า คนที่เคยผ่านมาเหมือนน้องเนี่ยเคยดังเปรี้ยงมาเหมือนน้องเนี่ยก็คือน้องอิง นะครับก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนละ แต่ยังไงก็ต้องผ่านไปได้ครับผ่านไปได้อยู่แล้ว ต้นข้าวต้องอดทนและค่อยๆผ่านปัญหาอ้าวแน่นอน แน่นอนนะแต่ว่า เราพูดถึงน้องน้องเขาอายุยังน้อยไงน้องอายุแค่13 ปีเองอะเพิ่งเรียนม.1 อะ แบกภาระมากกว่าทุกคนนะครับ ไหนจะต้องเรียนหนังสือไหนจะต้องร้องเพลง แบกทั้งครอบครัวเป็นนางแบกอะแบกทั้งครอบครัวแบกทั้งผู้จัดการ นะเยอะนะ แต่ยังมี เอฟอะไรนะ ที่นักร้องการ ทัศนะโพสต์ว่าศิลปินรุ่นพี่ครับ นะชูไม่เข้าใจ เรื่องของการกับน้องต้นข้าวนะชูไม่ได้ไปดูในรายละเอียดเลยแต่นะชูไปเห็นคลิปหนึ่งที่น้องต้นข้าวเขาไปยืนพูดอยู่ที่ชลบุรีแค่นั้นเอง สมัยนั้นก็เยอะสมัย ไลอ้อนกาดบัณฑิตที่ดังขึ้นมาใหม่ๆก็โดนเหมือนกันครับมันโดนทุกคนนะฮะ โดนทุกคนนะ ตอนเนี้ย ต้นข้าวก็กำลังตกอยู่ในสภาพเดียวกับน้องอุ้งอิงหรือ ไลอ้อนกาดบัณฑิต คือพ่อพ่อแม่แม่ FC นะรักมาก บางทีรักจนแบบ ไม่ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอ่ะ บางทีรักมากรักจนแบบโอ้โหแบบ ที่ผ่านมานั่นแหละ รักมาก รักแล้วก็หวง ไม่ใช่รักอย่างเดียวนะรักแล้วหวงด้วยนะเหมือนกันอันนี้นะชูเข้าใจอ่ะพวกเราก็ต้องเข้าใจผ่านเหตุการณ์ น้องหญิงมาแล้วนะชูรู้หมดละ ว่าความรักรักแบบไหนอย่างไรนะครับ รักน้องก็ต้องปล่อยให้น้องเป็นตัวของตัวเองบางทีนะครับผม อันนี้ก็ไม่ว่ากันแหละ รักมากก็ หวงมากนะครับผม ขนาดไลอ้อนกับอุ๋งอิงออกเพลงด้วยกันยังโดนดราม่าเลยโดนหนักด้วยถูกต้องโดน นะครับโดน นั่นเนี่ยนะชูว่าบางที FC ก็ รักนะดีแล้วอะแต่ว่ารักมากเกินไป รักเกินไปรักจนแบบ หวงอะรักจนหวงจนไม่อยากให้ใครมายุ่ง มาเขาเรียกอะไรนะ มาวุ่นวายมาอะไรด้วยอะไรหวงมากเลย นะชูสังเกต ตอนไลฟ์สดอะแล้วแบบคอมเมนต์มานะชูไปดูคอมเมนต์นะโอ้โหหวงมากเลย แค่นั้นไม่พอบางทีแสดงความรักแล้วอะคือรักน้องแล้วอะ ยังไปทับถมคนอื่นก็มีนะยังไปว่าคนอื่นก็มีมันซึ่ง ตัวน้าชูเข้าใจ เพราะเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาหมดแล้วครับมันผ่านมาแล้วไง เหตุการณ์จากน้องหญิงเป็นตัวอย่างนะ รัก ห่วงพูดแบบ ป๋าเอกชัยเอาไปเก็บไว้เลย <laughs> ไม่ต้องให้คนวิจารณ์ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ นะชูก็เรานะชูเลยเข้าใจเข้าใจรู้ แต่ก็สงสารน้องแหละที่มาพูดเนี่ยนะพูดคุยเนี่ยก็สงสารน้องนั่นแหละ นะว่าคือเด็กอายุแค่13 ปีเองอะ อายุยังน้อย ยังน้อยมาก เก่งเกินตัวร้องเพลงพุ่มพวงเนี่ยโอ้โห เปียบเลยครับ เนียบเนียบมาก เหมือนผู้ใหญ่อะ <coughs> เหมือนผู้ใหญ่นะครับ แล้ว FC ติดสอยห้อยตามเต็มเลย <laughs> ดูจากไหนก็ดูจากไลฟ์สดน่ะ หมื่นขึ้นเกือบ 20,000 ทุกคืนเวลาเขาไลฟ์สดน่ะ 17,000 18,000 บางคืนก็ 20,000 ก็เหมือนสมัยอุ๋งอิงนั่นแหละ ใช่ไหมฮะ FC ประเภทนี้น่ากลัวมันจะทำให้ คนอื่นไม่กล้าที่จะเชียร์น้องต้นข้าวและจะไม่มีใครกล้า ติกล้าตักเตือน จริงๆมีผลจริง มีใช่ใช่ธวัชชัยโชติครามสวัสดีครับน้าชูอุ๋งอิงปีแรกบอสโจไม่ให้เล่นโซเชียล <laughs> นะ ถูก <coughs> แต่เดี๋ยวนี้มันพอมันผ่านมา2 ปี 3 ปีนี่มัน เดี๋ยวนี้โซเชียลมันยิ่งหนักไง แล้วตอนนี้ AI อ่ะ AI สามารถสร้างภาพสร้างอะไรต่ออะไรได้หมดอ่ะข้อมูลข่าวสารเนี่ย AI ก็สร้างได้บางทีพูดแล้ว เอา AI มาพูดแทนก็ยังได้อีก <laughs> พูดให้บุญให้ เขาเรียกว่าให้คุณให้โทษคนก็ได้อีกนะตอนนี้ น้าชูก็ยังบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย AI เข้ามามีผลเยอะมาก อันนี้พูดถึงน้องต้นข้าว <laughs> ก็ นั่นแหละนะชูก็เลยเอาเหตุการณ์นี้แหละมาเล่าสู่พวกเราฟังถ้าพวกเรารู้ข้อมูลอะไรก็ มาเล่าสู่กันฟังมั่งก็ได้ ทีนี้เรื่องนั้นเป็นยังไงอะครับ พี่น้องเรื่องที่บอสโจว่าจะฟ้องช่องอะไรนั่นนะเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วทีนี้ ไปถึงไหนแล้ว <coughs> รู้ไหมว่าช่องไหน ทุกท่านพอทราบไหมฮะมีข้อมูลไหม ยิ่งกินน้ำเยอะยิ่งบวม น้ำท่วมปอด ขาบวมเลยเนี่ย ทุกท่านพอทราบไหมฮะ ว่าเป็นช่องไหน แล้วก็ไปถึงไหนแล้ว พิมพ์ได้ไหมฮะพิมพ์มาได้ไหมพี่ธวัชชัยหรือพี่ยุทธฝั่งทนหรือพี่ลบเดือน พอจะทราบไหมเป็นช่องไหน <coughs> พี่ ใจเองจ้าพ่อพระ ธิดา โจอ๋อโจเองจ้าพ่อพระธิดา บอสโจให้ทนายส่ง ฟ้องและกำลังดำเนินการอ๋อครับผมช่องไหนครับช่องไหน เอ่ยชื่อได้ไหม ช่องไหน <laughs> ช่องไหนช่องอะไรยานยานนั่นหรือเปล่าช่อง TikTok หรือเปล่าหรือ YouTube ช่อง TikTok หรือว่า YouTube ฮะ คนอาจจะไม่เยอะเนาะเพราะว่าน้าชูแบบ ไม่ได้ไลฟ์ต่อเนื่องครับถ้าไลฟ์ต่อเนื่องคนก็จะรู้ว่า น้าชูกลับมาไลฟ์สดแล้วคนอาจจะเยอะขึ้น น้าชูแบบ ไม่ได้ไลฟ์ต่อเนื่องพอไม่ได้ไลฟ์ต่อเนื่องแล้วมัน คนก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ขึ้นตอนไหนและอย่าง ช่อง YouTube มันไม่ค่อยเปิดให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ คนก็เลยเข้ามาน้อย แต่ถ้าเกิดไลฟ์ทุกวันเนี่ยอาจจะ ช่อง YouTube อาจจะเปิดให้มองเห็น ตอนนี้คนไปเล่น ไอ้ช่องสีฟ้าตอนนี้นะไอ้ คนหันไปเล่นไอ้นู่นนะ แพลตฟอร์มสีฟ้าเยอะ เพราะว่าสร้างรายได้สร้างอะไรต่ออะไรด้วยนู่น นั่นนะ แต่ถ้าชูไปไลฟ์ทางนู้นไปไลฟ์คนไม่ได้เข้ามาดูเยอะนะไม่เหมือนทางนี้นะ ทาง YouTube คนจะมาเยอะกว่า ไปทางนู้นนะชูไลฟ์คนเข้ามาอย่างมาก 4-5 คน ไม่เยอะ นะ โอเค ก็วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เราทักทายกันนะชูก็อยากมาพูดคุยกับพี่น้อง FC นะครับไม่ให้ห่างเหินกันไป นะตอนนี้ก็28นาที นะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกันใหม่เนาะ เดี๋ยวนะชูพยายามจะมาไลฟ์ทุกวันให้มันตรงเวลานี้แล้วกัน ถ้ามันตรงทุกคนรู้ก็จะได้เข้ามาเนาะลองดูนะครับผมวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับขอบคุณฮะสวัสดีครับ